สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับคลิปม้าในจินตนาการนะคะ หรือว่าม้า tier 10นั่นเอง ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ โอเค ถ้าใครพร้อมแล้วเราไปดูเรื่องม้า10กันเลยนะคะ ว่ามีวิธีการทำยังไง ม้าแต่ละตัวแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ ไปเลย ม้าในจินตนาการนะคะ หรือว่าม้า10นั้นคืออะไรก็คือเจ้า3ตัวนี้นั่นเองนะคะ เหมือนเป็นร่างที่อัปเกรดมาจากม้า tier 9นั่นเอง โดยที่ม้า tier 10นะคะ จะสามารถทำได้คุณจะต้องมีม้ามายาหรือม้า tier 9ก่อนทั้งหมด2ตัวนะคะ เป็นตัวผู้และตัวเมียนะคะเลเวล30 skill ไม่เกี่ยวนะ skill เป็นยังไงก็ได้ค่ะ แต่ขอให้เป็นตัวผู้และตัวเมียเลเวล30เนาะนำน้องๆเหมือน feeling แบบเหมือนเอามาผสมกันนะคะ แต่ว่าในเกมนี้จะเรียกเหมือนการ awake มานั่นเองเนาะ โดยใช้กระถางธูปแห่งความฝันนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะพาไปดูวิธีการทำกระถางธูปด้วย แต่เบื้องต้นเนี่ยอยากจะพามาทำความรู้จักกับม้าทั้ง3ตัวนี้นะคะ โดยที่ตัวซ้ายสุดในคลิปแม่บ้านนี่ก็คือเปกาซัสนะคะ แล้วก็ตัวตรงกลางจะเป็นม้าดูมนะส่วนตัวขวาเนี่ยจะเป็นน้องดีเน่น้ำนั่นเองนะคะ ทีนี้จริงๆแล้วเปกาซัสในเกมเนี่ยเรียกว่าอาดัวนาร์ทนะ แต่ว่าแม่บ้านจะติดเรียกเปกาซัสนะคะ ขอให้เข้าใจตรงกัน ส่วนน้องดีเน่ก็คือยูนิคอร์นนั่นแหละ ก็แต่ว่าแม่บ้านก็คือเรียกดีเน่ไปแล้วเนาะ โอเค มาทั้ง3ตัวนี้นะคะ ก็มันก็ถ้าเอาเรื่องรูปร่างหน้าตาเนาะ ก็จะแบ่งแยกเป็นแบบนี้เนาะ เปกาซัสก็จะเหมือนเป็นสายขาว clean ๆนะคะ น้ำแข็งไป ดูมก็จะเป็นแนวแบบ dark ๆหน่อย ไฟสีน้ำเงินนะคะ ส่วนดีเน่เนี่ยจะเป็นสายหวานๆ มีเอฟเฟกต์เป็นน้ำนั่นเองนะคะ แต่ต้องขอชี้แจงก่อนว่าเปกาซัสเนี่ยจริงๆแล้วมีทั้งหมด2แบบนะคะ หรือว่า2 skin นั่นเองโดยเปกาซัสเดี๋ยวแม่บ้านจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ว่าเวลาเอาเวออกมาแล้วน้องจะเป็นสีดำแดงเนาะ โดยเป็นเหมือนตัวดั้งเดิมของมันนะคะ โดยที่ถ้าใครอยากได้เป็นสีขาวน้ำแข็งสามารถไปเปลี่ยนได้นะคะอย่างกับ NPC ที่โอดราเซียนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะขึ้นรูปแล้วก็ตำแหน่งไว้ให้ดูด้วยนะคะว่าจะต้องไปซื้ออะไรเปลี่ยนยังไงนะคะ เสียเงินเท่าไหร่เนาะ ก็ราคาไม่ได้แพงขนาดนั้นเนาะ สามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนกลับได้ตลอดนะคะ ถ้าเกิดกรณีที่ขี่สีขาวเบื่อแล้วอยากเปลี่ยนเป็นตัวสีดำก็ได้เหมือนกันนะคะ โดยในคลิปนี้จะขออนุญาตพูดถึงความสามารถของม้าแต่ละตัวแบบเบื้องต้นนะคะ โดยที่ถ้าแบบเจาะลึกขออนุญาต แยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ ประกอบการตัดสินใจ ซึ่งแม่บ้านจะใส่ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะ อ่ะทีนี้น้องม้าแต่ละตัวเนี่ยเบื้องต้นเลยนะคะเปกาซัสนะคะจะสามารถ บินขึ้นที่สูงได้คือแบบบินเป็นเส้นตรงนะคะแล้วก็สามารถร่อนได้ สามารถแงนๆบนอากาศได้แล้วนะคะ ก็คือสามารถวิ่งบนอากาศได้เป็นระยะเวลาหนึ่ง ส่วนดีเน่น้ำนะคะ ขอไปดีเน่น้ำก่อน น้องดีเน่น้ำนะ คือสามารถวิ่งบนทะเลทรายได้นะคะ แล้วก็วิ่งบนน้ำได้ในระยะเวลาหนึ่ง แล้วก็สามารถกระโดดได้3ครั้ง ซึ่งไกลมากนะคะ แล้วก็ สามารถตกที่สูงไม่ตายนะคะ โดยมันจะมี skill ของมันเวลาใกล้ลงจากที่สูงแล้วให้กด skill ได้นะคะ มันจะมีน้ำออกมาแล้วมันจะไม่ตายนะคะ เป็นตัวเดียวด้วยก็ ส่วนเปกาซัสเนี่ยจริงๆก็คือตกที่สูงไม่ตายเหมือนกันเพราะมันร่อนลงมาได้อะเนาะ โอเค ส่วนดูมนะคะ ดูมตัวไฟสีฟ้าเนี่ยจะเป็น แง้นได้4ครั้งนะคะ โดยที่พุ่ง3ทีแล้วก็พอกดค้างมาอีกหน่อยนึงก็คือมันจะแง้นครั้งที่4นั่นเองเนาะ แล้วก็ มี skill กระทืบเท้าหน้าอะไรประมาณนี้นะคะ ปล่อยเปลวเพลิงออกมาทำ damage ได้ประมาณนึง แล้วก็แต่ประมาณนี้นะคะ ของดูมมันก็มีซ้อน2ด้วย โดยมาทั้ง3ตัวนี้ไม่มีซ้อนยกเว้นดูมตัวเดียวนะคะ ดูมจะเป็นตัวเดียวที่สามารถซ้อนได้ แล้วก็ดูมสามารถปล่อยร่างแยกออกมาได้อีก2ตัวนะคะ จะเป็นร่างปลอมนั่นเอง โดยให้เพื่อนในกิลด์หรือในปาร์ตี้หรือในกองทหารเนี่ยสามารถมาขี่ได้ รวมๆแล้วดูมสามารถขนส่งได้ทั้งหมด6คนนะคะ รวมของตัวเองด้วยเนอะ ก็คือ น้องเหมือนเป็นรถด่วนขนส่ง6คนนะคะอันนี้ก็คือการใช้งานหลักๆเบื้องต้นของม้าแต่ละตัวเนาะ โดยเคล็ดลับวิธีต่างๆการใช้งานอะไรอย่างที่บอกนะคะ ขออนุญาตแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งเลยนะคะ เอาละค่ะ เมื่อตัดสินใจได้แล้วนะคะว่าอยากได้ม้าตัวไหนหรือว่าคุณจะทำ3ตัวเลยก็แล้วแต่กันไปนะคะ ทีนี้กระถางธูปเรียกความฝันเนี่ยมันสามารถทำได้ยังไงบ้างนะคะ แม่บ้านขออนุญาตไล่จากบนลงล่างนะคะ ก็คือการที่เราจะทำกระถางธูปเรียกความฝันเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องมาสายม้าเต็มตัวแต่จริงๆคุณก็ต้องก้าวขาเข้าสายม้าด้วยนะคะ เพราะของในการทำหลายๆอย่างมันคืออยู่ในสายม้านั่นเอง แต่เมื่อคุณได้ม้าตัวที่ต้องการแล้วคุณก็สามารถกลับไปทำอย่างอื่นได้เลยนะคะ อ่ะ กระถางธูปเรียกความฝันนั้นทำยังไงมาดูไปด้วยกันนะคะ ก็คือจะใช้กระถางธูปโอมูล1อัน ผงแห่งจินตนาการ10อัน ขนแห่งจินตนาการ10อัน เขาไฟ10อัน ผงแห่งเปลวเพลิง10อันนะคะ โดยเรากด L นะคะ แล้วก็โอเคก็จะเป็นเขาไฟนะคะ ขนแห่งจินตนาการ ผงแห่งจินตนาการนะคะ แล้วก็ผงแห่งเปลวเพลิง แล้วก็กระถางธูปโอมุนนะคะ อีกอันนึงติดไว้ตรงนี้นิดนึงนะ อ่ะทีนี้มาไล่กันดูทีละอย่างนะคะ คือ ขออนุญาตดูที่ผงแห่งเปลวเพลิงก่อนผงแห่งเปลวเพลิงเนี่ยแม่บ้านขุดเอาจาก node เอานะคะโดยที่แม่บ้านมีอยู่ในตัวเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันซึ่งขุด node ของแม่บ้านขอให้พาไปดูเบื้องต้นเนาะคือถ้าใครอยากได้แบบหลายๆ node ลึกๆเนี่ยขออนุญาตอาจจะต้องไปดูเองบางส่วนนะคะเพราะแม่บ้านเองก็รู้แค่บาง node นะ ที่แม่บ้านขุดทิ้งไว้เนี่ยจะเป็น node นี้นะคะก็คือ node ชายฝั่งเมเดียนะจะเป็นขุดแร่ทองแดงไว้แล้วมันก็ได้ผงแห่งเปลวเพลิงกับโอปอแท้ด้วย ทีนี้ผงแห่งเปลวเพลิงเนี่ยตรงนี้ก็คือจะได้นะคะไม่แน่ใจว่ามีตรงส่วนไหนอีกนะคะอันนี้อาจจะต้องรบกวนไปดูกันเพิ่มเติมเนาะเพราะว่าแม่บ้านรู้แค่ตรงนี้จริงๆคือแม่บ้านขุดทิ้งไว้นานพอสมควรแล้วนะคะ โอเค ต่อไปนะคะเขาไฟเนี่ยจะได้จากการฆ่าสัตว์หรือฟอกหนังสัตว์ที่ได้รับจากการล่านะคะซึ่งถ้าใครมาขี้เกียจไปล่าสัตว์ตรงส่วนนี้ก็ให้ซื้อในตลาดซื้อขายได้เลยนะคะก็คือแม่บ้านก็ซื้อในตลาดซื้อขายเหมือนกันของหลายๆอย่างบางอย่างอะเนาะถ้าใครไม่ได้แบบไปทำตรงนั้นน่ะนะ โอเคแต่ถ้าใครจะไปหาเองก็ลองไปดูนะคะว่าต้องไปล่าสัตว์อะไรยังไงบ้างต่อไปขนแห่งจินตนาการนะคะขนแห่งจินตนาการเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราได้รับทั้งหมดจาก quest รายสัปดาห์ทั้งหมด4อันนะคะแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นเป็น list ให้ดูละกัน1สามารถได้รับจาก quest รายสัปดาห์ทั้งหมด4อันนะคะ2ไปตีบอสโอฟินนะคะหรือบอสฟิลต่างๆนะและ3นะคะสามารถไปสุ่มกับแพทรีจีโอนะคะซึ่งมันจะเป็นตลาดมืดที่สามารถสุ่มได้ตอนเวลา4ทุ่มถึง7โมงเช้าในเกมนะคะแล้วก็4นะคะสามารถนำดอกไม้กีบเรรานะคะไปแลกนางฟ้าแล้วนำนางฟ้า tier 3เจิดจรัสหรือ tier 4ที่ชื่อโชติช่วงนะคะไปแลกโดยนางฟ้า tier 3สามารถแลกได้1ขนนกนะคะส่วน tier 4แลกได้2ขนนกนั่นเองส่วนวิธีการหากีบดอกไม้แห่งเรราเนี่ยจะต้องตกปลารวบรวมหรือตีมอนก็ได้นะคะมันจะสุ่ม drop ให้หมดเลยก็ต้องใช้ระยะเวลาในการเก็บสะสมนิดนึงหากใครมีก็อย่าเพิ่งทิ้งนะคะหรือว่าใครกำลังจะมาเข้าทางนี้จะมาหามาก็เก็บสะสมได้เลยตั้งแต่วันนี้นะคะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างใช้เวลาในการสะสมเหมือนกันหรือบางทีเกมก็แจกให้ด้วยนะคะก็วิธีการหาขนนกจะมีประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตพาไปดู quest รายสัปดาห์นะคะว่าจะทำยังไงรับยังไงจริงๆแล้วมันเป็นการจับม้าเลยไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะโดยรับ quest กับน้องลีอาน่าตัวนี้นะคะบอกก่อนว่าน้องลีอาน่าตัวนี้มีอยู่ทุกเมืองใหญ่เลยนะคะตั้งแต่เวเรียคาปิออนอันทิโนวาไฮเดลอะไรแบบนี้นะคะคามาซิเวียก็มีเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น เราอะสะดวกวิ่งม้าเมืองไหนหรือจะประจำอยู่เมืองไหนก็เลือกเอาเลยนะคะอ่ะน้องเลียน่าเนาะโอเค ทีนี้ quest หลักเนี่ยที่เราต้องทำอ่ะแต่แม่บ้านทำไปแล้วเนี่ยสิ เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่บ้านหารูปมาให้นะคะ quest เนาะ มันจะเป็น quest รายสัปดาห์นะคะ จับม้านะ ไม่ใช่อันนี้นะ ก็คือจะเป็น quest รายสัปดาห์นะคะ มันจะให้เลือกระหว่างเอาแร่แท้คอกรันโลส่ง หรือจะทำแครอท ฟิลันเต้100 อันส่งนะคะ ก็จะได้ขนนกมาทั้งหมด 2 อัน แล้วก็ อีกอันนึงนะคะ ที่จะพูดถึงนั้นก็คือ อันนี้พูดถึงขนนกนะ ก็คือจะเป็น quest รายสัปดาห์หาปีกบินไปบินมาโดยการใช้ผงฉุกเฉินทำนะคะ จะอยู่กับ NPC ตัวนี้นะคะแวเรียลที่ต้นไม้เก่าแก่ปัญญาเนาะ โดยผงฉุกเฉินเนี่ยสามารถใช้เหรียญแรกมาราชวังแลกได้นะคะ ก็จะตกอาทิตย์หนึ่งจะเป็นทั้งหมดเราจะใช้ผงทั้งหมด 5 อันนะคะละ60 เหรียญนะคะ ทีนี้พอเป็นอาทิตย์ละ60 เหรียญนะคะ อันเนี้ยเหรียญเนี้ยได้รับจากการส่งมาราชวังนะคะ เพราะฉะนั้นยังไงทุกคนต้องวิ่งมาอยู่แล้วเพื่อเอาอีกส่วนหนึ่งแต่เดี๋ยวจะค่อยพูดถึงทีเดียวนะคะ จะได้ไม่งงเนาะก็คือ แนะนำให้เอาเหรียญตัวนี้ไปแลกแล้วทำผงฉุกเฉินซะนะ แล้วก็เอาผงฉุกเฉินไปทำเป็นปีกบินบินไปบินมาเนาะเท่ากับว่าอย่างน้อยยืนพื้นยังไงอาทิตย์หนึ่งเราหาขนนกได้อยู่แล้ว4อันนะคะ โดยถ้าเกิดได้รับเพิ่มเติมจากส่วนอื่นๆอีกก็จะสามารถทำให้ได้รับเพิ่มไปอีกเนาะเพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็จะใช้ทั้งหมด10อันนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น ผงแห่งจินตนาการนะคะ ทีนี้มันจะติดอยู่อีก2อย่างนั่นก็คือเรื่องผงแห่งจินตนาการกับกระถางธูปโอมุนเนาะแต่ขออนุญาตพูดถึงผงแห่งจินตนาการก่อนนะคะ ผงแห่งจินตนาการเนี่ยจะใช้ดอกไม้ไร้ความจำนะคะ รากโกบี10อัน สมุนไพรพันปี10อัน ผลไม้แห่งความลุ่มหลง10อัน แล้วก็ผงหินดำนะคะ โดยการนำมาบดนะคะ ก็นี่จะมีสมุนไพรพันปี รากโกบี ดอกไม้ไร้ความจำ แล้วก็ผลไม้แห่งความลุ่มหลง แล้วก็ผงหินดำอ่ะนี่คือจะทำให้เราสามารถบดออกมาเป็นอันนี้ได้นะคะ ก็คือเป็นขวดนี้นะ โอเค ทีนี้เรามาไล่ดูกันทีละอย่างนะคะ ว่าแล้วเราจะบดเป็นไอ้เจ้าขวดเนี้ย ขวดฟ้าๆเนี้ย เราจะต้องใช้อะไรบ้างนะคะ ก็คือจะมีสมุนไพรพันปีนะ สมุนไพรพันปีได้รับจากการไปรวบรวมเก็บหญ้าอะไรประมาณนี้นะคะ จะเป็นพวกของสายรวบรวม แต่ว่าถ้าใครขี้เกียจไปหาเองจริงๆก็เหมือนเดิมนะคะ ซื้อในตลาดซื้อขายได้ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เอามาขายให้นะของเหล่านี้ ส่วนดอกไม้ไร้ความจำนะคะ ได้รับอยู่ทางเดียวเลย นั่นก็คือจะต้องทำม้าส่งวังเนาะ โดยแม่บ้านจะมีคลิปแยกให้อีกทีนึงนะคะ ว่าการวิ่งม้าส่งวังทำยังไงนะ แต่เบื้องต้นก็คือเลเวลน้องม้าให้ 15 แล้วก็เอาไปส่งราชวังกับ NPC นั่นเอง เราก็จะได้รับดอกไม้ไร้ความจำมานะคะ อ่ะต่อไปนะคะรากโกบีได้รับจากการทำ quest เท่านั้นนะคะแต่เดี๋ยวแม่บ้านจะพาไปดูว่าทำ quest ยังไงได้บ้างเนาะรากโกบีนะคะจะมี quest รายวันกับรายสัปดาห์นะคะซึ่งquest รายวันนะจะชื่อ quest นี้นะคะ มันจะให้จับม้าป่า1ตัวนะคะโดยของแม่บ้านเนี่ยเป็นฝึกสัตว์ลือชื่อแล้วเพราะฉะนั้นแม่บ้านจะได้รับรากโกบีทั้งหมด6อันนะคะถ้าใครฝึกสัตว์ยังไม่ถึงลือชื่อเนี่ยก็จะทำให้จำนวนที่ได้รับต่อวันเนี่ยน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะก็ถ้าเกิดมีโอกาสจะปั๊มก็อนุญาตแบบบอกให้ปั๊มเวลฝึกสัตว์ให้ถึงลือชื่อซะก่อนนะคะหรือถ้าเป็นไปได้ก็ประมาณสักช่างก็ได้อย่างน้อยก็ได้5อันเนาะแล้วก็มี quest รายสัปดาห์ด้วยนะคะก็รู้สึกจะเป็น quest นี้นะก็คือจะได้ทั้งหมด50อันนะคะรอบหนึ่งอ่ะเราจะใช้ประมาณเราจะใช้100อันก็คือเราต้องใช้ไอ้ขวดฟ้าเนี่ยขวดเนี่ยของแห่งจินตนาการเนี่ย ทั้งหมด10ขวดนะคะตีไปเลยว่ารอบหนึ่งต้องใช้ทั้งหมดรากโกบีทั้งหมด100ใบนะคะเพราะว่ารอบหนึ่งบดผงขวดฟ้าเนี่ยจะใช้10ใบนั่นเองเนาะโอเคหวังว่าจะไม่งงนะคะก็จะประมาณนี้ก็คือง่ายๆตีไปเลยว่ารากโกปี100อันจะได้อเวกได้1รอบนั่นเองนะคะ โอเค ต่อไปผลไม้แห่งความลุ่มหลงนะคะก็สามารถได้รับจากการไปรวบรวมสมุนไพรพันปีอะไรพวกนี้ด้วยแต่ว่าหลักๆที่แม่บ้านหานะคะแม่บ้านจะหาจากการปลูกผักนั่นเองนะคะซึ่งอันนี้ก็จะมีคลิปแยกให้เหมือนกันเรื่องการปลูกผักนะคะเพราะว่ามันเชื่อมไปได้หลายอย่างเลยแต่ว่าเบื้องต้นขออนุญาตบอกแบบนี้นะคะว่าผลไม้ความลุ่มหลงนะคะก็คือปลูกหญ้าขนสัตว์นะคะแล้วก็มีอย่างอื่นอีกเดี๋ยวแม่บ้านจะ list รายชื่อทิ้งไว้ให้นะคะแล้วก็ถ้าใครจะปลูกหญ้าขนสัตว์ตามแม่บ้านเนาะก็ สามารถปลูกตามได้เลยแล้วก็มีวิธีเก็บมีวิธีการอะไรลึกๆขออนุญาตแบบเดี๋ยวแยกเป็นคลิปนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างจะมีแบบรังอื่นด้วยนะแต่ว่ามีวิธีการหาผลไม้ลุ่มหลงแบบเร็วๆอยู่นะคะแต่ว่าถ้าใครแบบรีบร้อนจริงๆหรืออะไรก็ซื้อในตลาดซื้อขายได้เหมือนกันแต่ไม่รู้จะมีคนมาขายให้หรือเปล่านะโอเคต่อไปผงหินดำนะคะก็คือเอาหินดำอะเกาะหรือป้องกันอะไรพวกนี้มาบดนะคะ หรือเอาเป็นพวกอัญมณีเวทมนต์โบราณอันง่อยๆนะคะมาบดก็ได้เหมือนกันประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะต่อไปนะคะกระถางธูปโอมุนนะคะกระถางธูปโอมุนนั้นเราก็จะต้องกด L แล้วผลิตเอานะโดยวิธีการได้กระถางธูปโอมุนเนี่ย มันมีอยู่ด้วยกัน2วิธีนะคะทุกคนอ่ะของเบสหลักพื้นฐานเบื้องต้นที่เหมือนกันคือจะต้องใช้แม่พิมพ์กระถางธูปโอมุนซึ่งสามารถซื้อกับ NPC โอมุนนะคะคือตัวนี้เลย มันมีอยู่ที่เมืองอื่นด้วยนะคะแต่ไม่แน่ใจมีครบทุกเมืองไหมแต่อันนี้แม่บ้านคือมาซื้อกับตรงไฮเดลนะคะเพราะแม่บ้านประจำอยู่ที่ไฮเดลเนาะโอเคก็แม่พิมพ์กระถางธูปตัวนี้ 20M นะคะ อันละนะก็ เสร็จแล้วเราจะใช้ผลึกดีบุกบริสุทธิ์นะคะแล้วก็ผลึกทองแดงบริสุทธิ์โดยผลึก2อันนี้สามารถไปขุดโหนดทิ้งไว้เลยนะคะก็คือเอาแร่ทองแดงกับแร่ดีบุกเนี่ยแต่วิธีการทำผลึกบริสุทธิ์ตัวเนี้ยต้องบอกก่อนว่าถ้าใครคิดว่าอยากจะทำสายแปรธาตุเผื่อไปเลยอะค่ะก็ไปทำได้เลยนะแต่ถ้าใครไม่ไหวจริงๆอย่างแม่บ้านก็คือแบบโอ้ฉันงงมากกับการแปรธาตุอะไรแบบนี้ก็ซื้อในตลาดซื้อขายได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าจะมีคนมาขายให้ไหมอันนี้ก็ต้องอีกเรื่องนึงนะแต่ว่าถ้าใครแบบเอาของพวกนี้มาขายให้ผู้เล่นคนอื่นๆยังไงต้องขอขอบคุณผู้เล่นสายนั้นๆด้วยนะคะ ทีนี้อันนี้จะขออนุญาตพูดถึงวิธีการทำกระถางธูปโอมูลแบบที่1ก่อนนะคะก็คือจะต้องใช้ผลึกทองคำขาวบริสุทธิ์ซึ่งก็ต้องไปหาแร่ทองคำขาวเหมือนกันโดยการขุดโหนดต่างๆนะคะหรือว่าจะไปหาเองก็ได้แต่ว่าค่อนข้างจะใช้เวลาหาอยู่เหมือนกันไม่ว่าคุณจะขุดโหนดหรือคุณจะไปหาเองก็ตามนะคะ ส่วนอีกอันนึงก็คือโอปอแสงจันทร์นั่นเองนะคะจะใช้โอปอแสงจันทร์เนี่ยซึ่งโอปอแสงจันทร์เนี่ยสามารถขุดโหนดทิ้งไว้ได้เหมือนกันนะคะก็ต้องขุดโหนดทิ้งไว้อย่างเดียวเลยอันนี้มันก็จะต้องเป็นการใช้ระยะเวลาในการหานะคะเพราะว่าเร่งไม่ได้ส่วนโอปอแสงจันทร์เนี่ยอาจจะติดอยู่อย่างหนึ่งตรงที่วิธีเนี้ยมันยากตรงที่แร่ทองคำขาวบริสุทธิ์เนี่ยหรือว่าผลึกต้องว่าผลึกทองคำขาวบริสุทธิ์เนี่ยหายากนะคะเพราะแร่มันก็น่าหายากแล้วก็โอปอแสงจันทร์เนี่ยเองก็ทำยากนะคะถ้าซื้อก็ใช้เงินค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแต่ถ้าใครแบบสะดวกจะซื้อก็ซื้อเอานะคะก็ลองคำนวณดูละกันเนาะเพราะว่าโอปอแสงจันทร์เนี่ยจะต้องไปทำ quest ความรู้เพื่อปลดล็อกมาทำอีกเช่นเดียวกันนะคะค่อนข้างวุ่นวายเหมือนกันแต่ทำทีเดียวแล้วจบแต่อันเนี้ยก็แล้วแต่นะ ว่าใครจะเลือกทางนี้หรือจะซื้อหรือยังไงวิธีที่2นะคะก็คือตั้งต้นเหมือนกันนะคะใช้แม่พิมพ์กระถางธูปผลึกดีบุกบริสุทธิ์แล้วก็ผลึกทองแดงบริสุทธิ์นะคะแต่ว่าตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็นใช้ของจากประดับ3ขีดนั่นเองนะคะเอามาหลอมเนาะก็จะเป็น ท่วงทำนองแห่งดวงดาวนะคะซึ่ง1ครั้งเนี่ยใช้ทั้งหมด25อันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาให้คุ้มนะคะแม่บ้านแนะนำให้ทำประดับ3ขีดไปเลยแล้วมันหลอมนะคะก็เท่ากับว่าประดับสีฟ้านะคะ3ขีดเนี่ยหลอม1ครั้งจะได้25อันพอดีก็เท่ากับธูป1อันไปเลยนะคะส่วนอีกช่องนึงเนี่ยมันจะใช้เป็นอันนี้ค่ะก็คือผลึกแร่สุขสว่างเวทมนต์นะคะได้รับจากการ เอาแร่ต้องบอกว่าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูนะคะ ได้รับจากพวกนี้เลยนี่แร่สุขสว่างพวกนี้เลยนะคะทั้งธรณีวายุแบบทั้งเป็นแบบนี้หรือจะแบบยังไม่ ทำออกมาเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะเอาไปแลกกับ NPC น้องดันลีสายได้เลยนะคะนี่เป็นพวกนี้ก็ได้ไม่สมบูรณ์ก็เอาไปแลกได้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูน้องดันดีไซน์นิดนึง นะคะ ใคร ผลึกพวกนี้สามารถได้รับจากการตีบอสกิลหรือตีมอนต่างๆนะคะ มันจะสุ่ม drop มาให้เนาะประมาณนี้นะคะ ก็แล้วเอามาแลกกับน้องคนนี้เลย หรือบางทีเราทำ life skill อะไรเงี้ยมันจะมี quest ขึ้นมานะคะ เราก็มารับ quest ได้เลยแบบเนี้ย ประมาณนี้แล้วก็เนี่ยมาแลกเปลี่ยนได้เลยนะคะ โดยอันนึงก็จะได้ประมาณ 6 อันนะคะ แต่ว่าเวลาเราจะใช้ 1 ครั้งเนี่ย มันจะตกทั้งหมด 300 อันเนาะ แต่จริงๆไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ แต่ถ้าใครขาดจริงๆ สามารถซื้อในตลาดได้เลยราคาไม่แพงนะคะ ก็ อย่างที่บอกนะคะ แนะนำให้ลองคำนวณดูว่าระหว่างวิธีที่ 1 กับวิธีที่2เนี่ย อันไหนใช้เงินน้อยกว่า หรือเราสะดวกแบบไหนก็จัดแบบนั้นไปเลยนะคะ ก็ลองดูว่าจะซื้อหมดเลยไหม หรืออะไรยังไงนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็น วิธีการทำกระถางธูปเรียกความฝันทั้งหมดนะคะ ก็โอเคค่ะ ทีนี้พอเราหาของครบแล้วมีแล้วเราก็เตรียมตัวเตรียมใจไปอเวกม้ากันด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านขออนุญาตขึ้นรูปนะคะ เนื่องจากว่าแม่บ้านทำไปแล้วเนาะ ทีนี้เราก็จะใช้กระถางธูปนะคะ 1 อันนะ ในการอเวก1ครั้งนะคะ โดยณปัจจุบันนี้ม้า tier 10นะคะ มี fail stack ให้แล้วนะคะ โดย base ตั้งต้นจะอยู่ที่ 3% แล้วเมื่อเรา awake ไม่ติด 1 ครั้งจะได้รับมา 0.2% นะคะ ก็เท่ากับว่า awake ประมาณ 5 ครั้งเนี่ย คุณจะได้เนี่ย 1% นั่นเองนะคะ ก็ขอให้โชคดีแล้วก็ติดกันเร็วๆนะคะ เพราะว่าการหาของครั้งหนึ่งเนี่ย ตีไปเลยว่าสมมติเราขยันทำทุกอย่างหาทุกวันนะคะ ก็มันจะไปติดตรงรากโกบีนั่นเอง แต่ว่าถ้าคุณขยันจริงๆ คุณหาทำ quest ทุกวันไม่เคยขาดเนี่ย อย่างน้อยๆ เดือนหนึ่งจะ awake ได้ประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ ถ้าตี 2 เดือนเนี่ยก็จะได้ประมาณ 7-8 ครั้งนั่นเอง ก็แต่ยังไงก็ต้องใช้ระยะเวลาในการรวบรวมของนะคะ ไม่สามารถเร่งได้เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดตรงส่วนไหนนะคะ แม่บ้านลืมบอกการหาอะไรตรงไหนไปยังไงสามารถ comment เพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่าแม่บ้าน ตกหล่นอะไรไปยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ สามารถ comment บอกเพื่อนๆได้เลยนะเพราะว่าการหาของม้า10เนี่ยค่อนข้างเยอะจริงๆ แม่บ้านบางทีอาจจะมีมึนๆหรือลืมบ้างนะคะ แต่ว่านั่นแหละก็ขอให้ทุกคน โชคดีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปรีวิวประกอบการตัดสินใจการใช้งานน้องม้าแต่ละตัวด้วยนะคะ ซึ่งถ้าใครแบบซีเรียสเรื่องการใช้งานก็ลองไปดูคลิปรีวิวนั้นให้ละเอียดก่อนนะคะ เพราะแม่บ้านจะทำรีวิวการใช้งานน้องม้าแต่ละตัวไว้ให้เลยแล้วก็ ถ้าใครไม่ได้สนใจแบบแม่บ้านก็คือแบบฉันเห็นตัวนี้ฉันชอบการใช้งานช่างมันนะคะ ก็จัดไปเลยชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นนะคะ ส่วนถ้าใครซีเรียสเรื่องการใช้งานก็ลองดูก่อนตัดสินใจดีๆนะคะ ว่าจะเอาตัวไหนนะคะ เพราะทำตัวหนึ่งก็ไม่ง่ายเลย แล้วยิ่งถ้าเกิดคุณไม่ได้ดวงดีหรือว่าคุณแบบใช้เฟลเยอะเนี่ยก็อาจจะรู้สึกเจ็บปวดนิดนึงนะคะ แต่อย่างแม่บ้านขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสำหรับคนที่กำลังจะก้าวขามาทำหรือกำลังทำอยู่ก็ขอเป็นกำลังใจให้จริงๆเนาะ ส่วนถ้าถามว่าม้า10จำเป็นไหมโดยส่วนตัวมองว่าจริงๆแล้วเราขี่ม้า tier 9ก็เพียงพอแล้วนะคะเพียงแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าฉันยังอยากได้อีกฉันชอบม้า10มากกว่าก็ทำได้เลยนะคะแต่ถ้ายังรู้สึกว่าขี้เกียจอยู่หรืออะไรใดๆก็คิดว่าขี่ม้า tier 9ไปก่อนก็ได้นะคะแล้วถ้าวันไหนรู้สึกว่าอยากจะมาทำค่อยมาทำก็ได้เนาะแล้วก็ในปัจจุบันตอนนี้ม้า10ยังไม่สามารถขายลงตลาดได้นะคะของอเวกม้าเจ้ากระถางธูปก็ขายไม่ได้เนาะทุกคนต้องลงมือทำและหาของเองนะคะโดยของบางอย่างอย่างที่บอกก็คือสามารถซื้อขายกันได้นะคะแต่บางอย่างก็คือต้องลงมือทำเท่านั้นไม่สามารถซื้อขายได้นะคะ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับทุกคนนะคะก็วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวแม่บ้านจะรีบทยอยทำคลิปม้าต่างๆมาให้เนาะ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนจริงๆแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย